การตรวจสอบเงื่อนไขใหม่ คนละครึ่งอนุทิน พร้อมขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าทำไมโครงการ คนละครึ่ง กลับมาถูกพูดถึงอีกครั้ง หากคุณเป็นหนึ่งในคนที่สนใจข่าวนี้ก็แสดงว่าคุณอาจต้องการข้อมูลใหม่เกี่ยวกับโครงการนี้ที่รัฐบาลอนุทินเตรียมจะนำเสนอ แต่ทว่านี่คือจุดที่อาจทำให้คุณรู้สึกสับสน อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับคนละครึ่งอนุทิน คาดว่าจะมีการเปิดตัวในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรัฐบาลได้มีการขยายสิทธิ์ให้กับกลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้ ซึ่งรัฐจะช่วยจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ประชาชนจะจ่ายเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า หลังจากเกิดกระแสข่าวว่านายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีตั้งใจดึงโครงการ คนละครึ่ง กลับมาใช้ใหม่เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจทำให้ผู้คนต่างจดจ่อรอคอยว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรใน คนละครึ่งอนุทิน หรือในแบบที่เรียกว่า คนละครึ่ง พลัส การยืนยันจากกระทรวงการคลัง กระทรวงการคลังได้แสดงความพร้อมในการดำเนินโครงการนี้หากนโยบายถูกกำหนดชัดเจนเนื่องจากระบบและงบประมาณพร้อมแล้วเวลาอยู่ในช่วงที่จะสามารถเริ่มโครงการได้ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้จริงในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายลวรรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าการประกาศนโยบายจะมีอิทธิพลต่อความรวดเร็วในการดำเนินโครงการหากมีการแถลงและสามารถเริ่มปฏิบัติการได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ในขณะที่นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าคาดว่าโครงการคนละครึ่งจะเริ่มให้บริการภายในสองสัปดาห์หลังจากที่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี เริ่มทำงาน เงื่อนไขใหม่สำหรับคนละครึ่งอนุทิน ในครั้งก่อน คนละครึ่ง เป็นโครงการที่เน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจสำหรับผู้ประกอบการรายย่อยโดยเฉพาะกลุ่มคนขายของตามแผงลอยโดยรัฐจะจ่ายเงินสนับสนุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจำกัดไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันต่อคนอย่างไรก็ตามในโครงการใหม่ คนละครึ่งอนุทิน จะมีการเพิ่มเงื่อนไขใหม่ที่ช่วยให้ผู้เสียภาษีได้รับผลประโยชน์มากขึ้น สำหรับกลุ่มคนทั่วไป นอกระบบภาษีจะได้สิทธิตามอัตรา ห้าสิบ ห้าสิบ ในขณะที่กลุ่มผู้เสียภาษีเงินได้จะได้รับการสนับสนุนในอัตรา หกสิบ สี่สิบ โดยผู้ได้รับสิทธิ์มากกว่าจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในระบบภาษีซึ่งไม่จำเป็นต้องเสียภาษีจริงอาจมีการปรับกฎเกณฑ์การใช้จ่ายให้แตกต่างจากโครงการก่อนหน้า เมื่อถามถึงความเป็นไปได้ในการเพิ่มวงเงินใช้จ่ายต่อวันจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็น สองร้อย บาทนั้นนายสิริพงษ์ได้ตอบว่าต้องแลกกันหากวงเงินเพิ่มขึ้นสิทธิ์ของประชาชนบางอาจลดลงได้ ขั้นตอนการลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชาชนและร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ตามวันที่กำหนดหลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตามนี้ ประชาชนติดตั้งแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่าย ร้านค้า ติดตั้งแอป ถุงเงิน เพื่อรับชำระเงิน เงื่อนไขการใช้สิทธิ์จะต้องดำเนินการใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันหลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนโดยรัฐจะร่วมจ่ายค่าข้าวและสินค้าในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายไม่เกินวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และที่สำคัญผู้ที่จะใช้สิทธิ์ต้องเข้าสู่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้น โดยช่วงเวลาที่สามารถใช้บริการได้คือระหว่าง หกถึงยี่สิบสาม นาฬิกา อย่างไรก็ตามสำหรับโครงการ คนละครึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคนละครึ่งอนุทิน นี้ยังมีเงื่อนไขที่รอตรวจสอบจากรัฐบาลหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือข้อมูลเพิ่มเติมจะมีการอัปเดตให้ทราบในภายหลัง คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณรู้สึกว่าโครงการนี้จะช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจได้จริงหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลย